<laughs>
ลาย
แคคตัสสวยๆ
ตอบตอบ
มีอะไรบ้างน้องแฟรงค์โอ้มีเยอะหลายอย่างเลย
รอบนี้มาสวยเนาะ ไม่ใช่ไฟขัดหม้อด้วยนี่
แคคตัสนะครับไม้อวบน้ำมาแต่เช้าเลยพวกจำพวกกุหลาบกุหลาบหิน กุหลาบหินแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับผมหนุ่มเกษตรก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ บอกได้หมดเนาะนะครับ วันนั้นหนุ่มเกษตรลงคลิปไปเนาะนะครับ
หมดแล้ว
มัน มันติดขัดยังไงไม่รู้หนุ่มเกษตรก็เลยลบทิ้งนะครับผมเราจะลงใหม่นะลงให้ลงให้ดูนะครับไปขึ้นหัวข้อผิดพลาดยังไงไม่รู้นะครับทาง YouTube เขาไม่อนุมัติเนาะนะครับผมแล้วก็สร้างโฆษณาไม่ได้นะครับหนุ่มเกษตรก็เลยไม่ ไม่ได้ ลงไว้นะครับผมก็เลยลบทิ้งเลยนะครับเพราะมันติดตั้งไม่ได้ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะให้ดูใหม่ ทีมงานเรา
สวย
หนุ่มเล็กน้องแฟรงค์หนุ่มเกษตรนะครับผม ไม้ ราคาแสนถูกเนาะไม้อวบน้ำราคาถูกๆสวยๆราคาถูกๆนะครับผม ก็อาทิตย์หนึ่งนะครับจะมาอยู่สองรอบสามรอบเนาะ
แม่รักเขา
น้องแฟรงค์ได้ไหมอาทิตย์หนึ่ง น้องแฟรงค์เป็นคนดูแลนะครับผม
ได้ สามสามรอบ
น้องแฟรงค์ฝั่งน้องแฟรงค์เป็นคนดูแลนะครับแคคตัส อาทิตย์หนึ่งเนาะรถมาสามคันเนาะ
ใช่ได้อยู่ครับ
ซึ่งไม้อวบน้ำก็ขายดีนะครับเขามาเหมามาเหมาไปทีละถาดสองถาดเนาะ
อันนี้ อันนี้มัน
ซึ่งซึ่งราคาเท่าไหร่น้องแฟรงค์ ราคาแล้วทุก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 ชนิดที่ว่า อยู่ในเนี้ย
เท่ากันหมดเนาะ
ไม้อวบน้ำ
พันสี่ร้อยวอน
ยัง ก็สองพันวอนลดสามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือพันสี่ร้อยวอน พันสี่ร้อยวอนถูกๆป้ายราคา
พันสี่ร้อยวอนเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทนะครับผมน้องแฟงก็ลงไปแล้วนะครับในช่องน้องแฟงเนาะน้องเสร็จก็มาลงอีกเพิ่มเติมนะครับผม ก็ กุหลาบหินสวยๆนะครับผมแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง นะครับ ไม้แสนถูกนะครับผมแสนแสนถูกแล้วก็ น่าซื้อไปเลี้ยงเนาะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมไม่ต้องไปรดน้ำบ่อยอย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้ง นะครับผม ดูแลง่ายๆไม้สวยๆครับ
นี่ตัวนี้สวยพี่หนุ่ม
กุหลาบหิน ไหนตัวไหนสวยครับ
มาใหม่
เนี่ยตัวนี้ก็สวย เป็นทรงนี้ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยราคาอยู่ที่ น้องแฟงราคาเท่าไหร่น้องแฟง ราคาเท่าไหร่
มีป้ายอยู่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงหนุ่มเกษตรจะให้ดูนะครับผม มาดูราคากัน เนี่ยนะครับปลูกใส่กระถางใหญ่ๆหน่อยเนาะ อันนี้กระถางสี่นิ้วเองนะครับผม ก็ ถือว่าสวยนะหนุ่มเกษตรก็ชอบเหมือนกันใบเขาจะเป็นแบบหนาๆเนาะหนาๆแล้วก็อ่อนๆกิ่งก้านเขาจะมีลักษณะเด่นนะครับสวยงาม ราคาอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดพันสี่ร้อย นะครับราคาจริงๆแล้วนะครับผมราคาจริงๆของต้นไม้ อ่าของไม้ชนิดนี้ก็คืออยู่ที่กระถางละสามร้อย สามร้อยสี่สิบบาทนะครับผม ถือว่าไม่แพงนะครับราคาสามร้อยสี่สิบบาท
เนาะ
ถ้าคิดราคาเต็มไม่แพงแล้วกุหลาบ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน
เหลือห้าพันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ย กระถางละสามร้อยนะครับผม
เออ
น่ารักน่ารักนะครับ สามสิบห้าบาทเท่านั้น หลากหลายให้เลือกนะครับเลือกได้เลย สวยๆ นี่ก็น่ารัก อืมตัวนี้ นะครับเนี่ยสวย อันนี้ก็สามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าหมดทุกทุกชนิดนะ ไม้อวบน้ำเรา จะมีจะมีสวนนะครับจะมีสวน ที่เขาเพาะ นะครับไม้แคคตัสไม้อวบน้ำโดยเฉพาะเนาะ อันนี้ก็สามสิบห้าบาท อันนี้ออกคล้ายๆออกด่างนิดนึงนะครับหัวนี้ ออกด่างนิดนึง สวยเหมือนกัน สามสิบห้าบาท อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อไปนะครับในสวนเรานะครับสวนดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับหนุ่มเกษตรจะอัปเดตให้ดูนะครับไม้ แปลกๆนะครับที่ไทยเราอาจจะไม่มีนะครับ ในสวนในสวนเรานะครับผม ลูกค้าวันนี้เป็นวันศุกร์ ลูกค้า มาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ ตีเส้นนะครับที่จอดรถกัน เอา <laughs> เอา
ใช่แล้ว
เอาแบบนั้นเลยมั้ย ตีเส้นที่จอดรถนะครับผมสร้างความมาตรฐานให้ลูกกับลูกค้านะครับ ลูกค้าเวลาเขาถอยรถนะครับ ถอยรถจะได้เห็นเส้นเนาะนะครับ จะได้ถอยตรงๆหน่อย
ง่ายเลยพี่ แม่ง
ค่อนข้างตอกยากหน่อยนะครับ มันเป็นก้อนหินเนาะก้อนหินทั้งนั้นเลย เป็นไงน้องแฟง <laughs> อ๋อยัง ลูกค้าก็ ทยอยมาเรื่อยเราก็ตีเส้นไม่ทันแล้ว
เอ๊ะ
เล็กเดี๋ยวที่
เอาประเดี๋ยวปิววันนี่
ได้ดิ
หืม
มึงนี้
อืม เซียนเซียนเช็คตัด
เขาเอิ้นต้นหยังนี่พี่
ต้องต้องให้
กระบอกเพชรดิ
หนุ่มเล็กนะครับผมเซียน ไม้อวบน้ำ เนี่ยเขาจะเก่งมากเลยนะครับ
ไม่รู้หรอก
อืม ไอ้ตัวนี้ก็สวยเนาะเนี่ยลาย
นี่ตัวนี้
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะน้องอะไร ชื่อมีนะครับแต่ว่าเป็นชื่อเกาหลีเนาะ
ไม่ เออ
บางทีนะครับขออภัยพี่ๆเพื่อนนะครับผมที่หนุ่มเกษตรไม่สามารถที่จะ บอกชื่อได้นะเพราะว่ามันเป็น อ่าภาษาเกาหลีนะครับเป็นภาษาเกาหลีเป็นประเทศเขาเนาะนะครับผมหนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูนะครับให้ดูความสวยงามแล้วก็ราคาประมาณนี้นะทั้งหมดนี้ก็คือ ราคาเท่ากันหมดใช่ไหมน้องแฟรงค์ก็คือไซส์ไหนก็ไม่เกี่ยวเนาะ
เท่ากัน อันนี้คือลิ้นมังกรเนี่ยมันลิ้นมังกรไหม
อ่าคล้ายๆลิงมังลิงมังกร
แต่ แต่มันคนละสีเนาะ
อืมสวยเหมือนกัน เนี่ยก็คือในราคานะครับมาซื้อที่ร้านก็คือสามสิบห้าบาท แต่ถ้าราคา ราคานั้นน่ะน้องแฟรงค์ราคาเต็มเขาเท่าไหร่นะ
ราคาเต็มสองพันวอน
สองพันวอนก็หกสิบบาทนะครับผม
แล้ว
ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าราคาถ้าราคาเต็มนะครับ ราคาเต็ม หกสิบบาทเอง ถูกๆนะครับ ที่ไทยก็ร้อยสองร้อยนะครับบางชนิดบางตัวเนาะแต่ที่นี่นะครับผมไม่ต้องแยกเลยเอาแบบ เอาแบบราคา อ่าทุกๆชนิดเลยรวมกันหมดเลยก็คือในราคา มาขายที่ร้านเนาะ นะครับเราขายก็คือสามสิบห้าบาท
ถ้าเป็นถ้าเป็นที่ที่ไทยเราเนี่ยพี่หนุ่มเขาจะแยกราคาไหม
เอาก็คิดเป็นกระถางครับกระถางแล้วแต่ความสวยงาม
อ๋อ อืม
ก็น่าจะจะ ร้อยสองร้อยขึ้นเนาะ ถ้าจะประมาณนี้ก็ไม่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 กล้าที่จะบอกราคาเท่าไหร่
อืม นี่งามนะ
นี่ก็สวย นี่สามสิบห้าบาทเองพี่ๆเพื่อนสวยนะครับผม ไอตัวนี้ก็ดีดูดี
คือบีกูเนียน
อ่า
คนคนเนาะ งาม
สวย
สวย
ยังซิโอ อ๋อมีลูกค้า
เออนี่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 ไอไอคือคือคืออันเป็นกระถางละห้าพันนี่นี่
เอ๊ะเอ๊ะ นี่นะ
เออแต่ว่ามันแยกต้นมาเป็นต้นเดียวนั่นน่ะคือกระถางนั่นน่ะ
อืมอืมใช่ครับครับ โอเค จะให้ชมประมาณนี้เนาะนะครับผม ไม้แสนถูก นะครับความสวยงามนะครับความสวยงามเกินราคา ประมาณนี้ นี่มันเพื่อให้ปากปลาฉลามเลย นะครับปากปลาฉลามเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ